สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาประกอบเตียง2ชั้นเลโก้นะ เราคิดเองเลย โอเค เรามาดูอย่างแรกกันก่อนนะ อย่างแรกจะต้องเตรียมแท่นอย่างนี้นะ เราถ้าเกิดคนไหน เราพูดผิดอะไรไปนะ แล้วคนไหนรู้ก็ ต้องขอโทษด้วยนะ เราไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยตามภาษาเรานะคะ เราจะพูดแบบภาษาเรา ก็ เราจะเตรียมอย่างนี้นะคะ2แท่งนะคะ เป็นสีอะไรก็ได้นะ ที่น้องๆมีหรือเพื่อนๆทุกคน หรือเพื่อนๆที่เขาอยากจะทำตามมีนะ ก็จะต้องมีรูเนี้ย6รูนะ1 2 3 4 5 6นะ6รูนะคะจำเอาไว้นะ6เอามา2อันนะคะ สีอะไรก็ได้นะ แล้วก็เตรียมอันนี้นะคะ เป็นแผ่นอย่างนี้สีอะไรก็ได้นะ แต่เรามีสีขาวแล้วก็สีขาวมา2แผ่นนะคะ ก็เอามา6รูเช่นเดียวกันค่ะ1 2 3 4 5 6นะ นี่ก็6เหมือนกันนะ โอเค ก็ติดลงไปตรงนี้ก่อนเลยนะคะ ติดอย่างนี้นะ แต่ว่าเราจะเว้นไว้เหลือ2อันนี้นะคะ แต่เราอย่าเพิ่งติดอย่างนี้นะคะ คือมันจะเป็นเตียงแบบ แยกเดี่ยว1กับแล้วก็สามารถประกอบได้เป็น2ชั้นนะคะ ก็เลยจะต้องแผ่นยาวๆหน่อย ซึ่งอีกแผ่นหนึ่งอะ ที่เรามีนะคะ มันยาวกว่าแผ่นนี้นะคะ มันยาวเกิน6นะคะ ก็เลยจะต้องมีเสริมมาอีกนะคะ คือ2แผ่นนี้นะคะ เราไม่มีสีขาวแล้วนะคะ ก็เลยจะต้องใช้สีอื่น มันอาจจะไม่ค่อยสวยนะ โอเค ก็ติดเว้นไว้เหมือนกันนะ อันนี้ประมาณ อันนี้เราเตรียมมา2แผ่นนะคะ เพราะว่านี้2แผ่นเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ยาว8นะคะ จะยาวเท่าไหนก็ได้นะคะ ให้เท่ากับปริมาณอีก1แผ่นของน้องนะคะ เอ้ยของทุกคนนะคะ ของเพื่อนๆทุกคนนะ เราชอบเล่นกับเด็กไง เลยติด แล้วอย่างเงี้ยมันประกอบกันไม่ได้ใช่ไหม มันไม่อยู่ด้วยกันใช่ปะ เราก็จะมีอุปกรณ์เสริมมาอีกนะคะ ก็คืออีก2แผ่นนี้ค่ะ มันเป็นของอะไรอะ นี่ก็ไม่เฟนเลยเนี้ย เห็นนะ เราเอาหลายๆอันมารวมกันไง โอเค เวลาติดนะคะ ก็จะต้อง เว้นไว้1อันนะคะ นี่ เว้นให้มันเหลือ1นะคะ 1ช่องอันนี้ อันนี้จะเป็น แต่เราบอกก่อนนะ ไออันที่ติดอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นแบบไหนก็ได้ที่มันสามารถยึดเข้าด้วยกันได้อะ แต่เราไม่มีอะ มาหมดแล้ว เหลือไว้1อันนะคะ แล้วก็เอาอีกอันนึงติดเข้าไปนะ แล้วก็ยึดได้ ส่วนอีกอันนึงนะคะ เรามาประกบ เผื่อไอเราเอามาเผื่อไอ2อันนี้หลุดออกจากกันไง แต่คนอื่นไม่ต้องทำเหมือนเราก็ได้นะ แล้วแต่เลยที่ถนัดนะ โอเค แล้วก็มี อีก2อันนะ มีอย่างนี้ อึ๊บ มีเลโก้ที่เป็นรูปร่างอย่างนี้นะคะ เป็นสีอะไรก็ได้นะ ใครจะเอาเป็นสีอะไรก็ได้นะ6รูนะคะ6รู เราเรียกว่ารูแล้วกันนะ1 2 3 4 5 6นะ เอามา4อันนะคะ อย่างนี้นะ4อัน แล้วก็ติดไปอย่างนี้ก่อนเลย ที่เว้นไว้อะค่ะ ที่เว้นไว้2อันนะคะ ที่เว้นไว้ตรงเนี้ยกับตรงเนี้ย เราเอาไว้ติดตัวนี้นะคะ นี่นะ ติดอันนี้เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยนะคะ ส่วนอีก2อันนะคะ ยังไม่ใช้ค่ะ เก็บไว้ก่อนนะ แล้วอันนี้เราทำเป็นส่วนของเตียงเดี่ยวก่อนนะ ยังไม่ประกอบเข้ากัน แล้วก็หาเลโก้ที่เป็นอย่างนี้นะคะ ที่เป็นอย่างนี้นะ มา2อันนะคะ นี่นะ2อัน ก็เป็น2รูนะคะ นี่นะ สีอะไรก็ได้นะคะ มาประกบเลย หรือว่าคนไหนไม่มีนะคะ สามารถเอามาเป็น สามารถเอาที่มันเป็นยาว4อันมาได้เลยนะคะ ถ้าเกิดไม่มี2อันเนี้ย ไม่มีแบบ2อันคู่กันอย่างเงี้ย ก็มาเป็น4อันก็ได้นะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะ มี4อัน อย่างนี้นะคะ 4อันติดกันนะ แล้วก็ดอกไม้นะคะ สีแดงกับสีเขียวนะ ก็ติดปึ๊บ ติด ตกแต่งเอานะคะ ตกแต่ง หรือใครไม่มีดอกไม้ ก็สามารถใช้เป็นอย่างอื่นก็ได้ที่น่ารักน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็เอานี่นะคะ ที่นอน ชึบ เสร็จเรียบร้อยค่ะ หรือใครอยากจะใส่หมอนก็ใส่ได้นะคะ แต่เรา หมอนเราหายไปไหนแล้วไม่รู้นะคะ ก็เลยไม่ได้ใส่ โอเค สำหรับเตียงเดี่ยวก็เสร็จไปแล้วนะคะ 1อัน เราไปดูอันที่2กันเลย อันที่2นะคะ ก็มีแผ่นยาวนะคะ 1แผ่นนะ ยาวประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 รูนะคะ ที่ เห็นไปเตียงเมื่อกี้นะคะ ที่เราต้องประกอบกัน2อัน เพราะว่าอันนี้เนี่ยแหละค่ะ อันนี้มันยาวประมาณนี้เลยไง แต่ว่า มันนี้มันสั้นกว่านะคะ ก็เลยนี่นะ หรือใครมีแบบนี้2แผ่นนะ ก็ใช้ได้เลยนะ โอเค มีแล้วหนึ่งนะ แล้วก็เอาอันนี้ค่ะ ที่เราบอกนะ อีก2อันอะ ไม่ใช่ประกบอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่ประกบอันนี้นะ ไม่เหมือนกับอันนี้นะ เอาอันนี้ติดข้างบนนะคะ เว้นไว้1รูเหมือนกันนะคะ1รู2ด้านเลยนะ นี่ รูปร่างเหมือนโต๊ะนะ แต่ถ้าเกิดถามว่าสูงกว่า ไหมก็ต้อง อันนี้มันก็สูงกว่าถูกต้องแล้วค่ะ อันนี้นะ ติดเว้นแล้วเรียบร้อย นี่นะ เดี๋ยวอันนี้ออกก่อนเนาะ แล้วก็ที่เห็นไปนะคะ ที่เรายกตัวอย่างนี้นะ เป็น4อันนะ เป็นเลโก้อะไรก็ได้นะคะ4อัน หรือว่าจะ2อันเหมือนกับ อันนี้ก็ได้นะ เหมือนกับอันนี้ก็ได้นะ เรามาตกแต่งแค่นั้นแหละ ติดตรงหัวนี้2อันเลยนะ เราเตรียมมาอย่างเงี้ย แล้วเตรียมอย่างนี้มา4แล้วเตรียม4รูอย่างเงี้ยมา2อันนะคะ หรือใครไม่มี4รู ก็สามารถเอาแบบนี้มาก็ได้ แบบอันเนี้ย จะให้ดูเลยนะ จะมีอย่างนึง เนี่ย เอาแบบนี้มาก็ได้ แต่ว่าต้องเอามา4อันนะคะ ขอย้ำว่า4อันนะ4อันนะคะ ต้องเอามา4อันนะคะ เกิดใช้อันนี้ แต่อันนี้เราเอามาแบบ4รูนะคะ4รูก็มาแค่2อันพอนะ ไม่ใช่ติดซ้ำกันนะคะ ไม่ใช่ ติดแค่1อันแล้วอีกอัน1อันก็ติดข้างล่างตรงนี้ปลายเท้านะ แล้วก็อันนี้นะคะ เราใช้เป็นแบบที่เรายกตัวอย่างไปเมื่อกี้นะคะ เป็นลายเดียวกันนะคะ เป็นลายอิฐนะ เป็นแค่2รูนะ ติดข้างบนนะ โอเค แล้วถ้าเกิดใครถามว่าหนูไม่มีเป็นลายอิฐอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เป็นลายของน้องๆได้เลยนะคะ หรือเพื่อนๆคนไหนนะคะ ก็แบบอันนี้ค่ะ เหมือนกับอันนี้ก็ได้นะคะ เป็นมาติดอย่างนี้นะ 1 2 1 2 แล้วก็ติดข้างบนอีก แต่ว่าบางคนอาจจะมีแค่1 2 มีแค่1 2 1 2 นี้ ก็ไม่มีอีกอันนึงที่สีเหมือนกันก็ไม่เป็นไรค่ะ อาจจะเอาสีอื่นมาก็ได้นะคะ แล้วแต่น้องสะดวกหรือเพื่อนๆคนอื่นๆสะดวกนะ แต่เรามีลายอิฐ4อันก็ใช้อย่างนี้เลย อันนี้เป็น2รูนะ โอเค ต่อไปก็เป็นนี่ค่ะ ดอกไม้สีเขียวกับสีแดง ก็ตามเคยนะคะ ติดตรงข้างบนนะ ใครไม่มีก็ไม่เป็นไรเหมือนเดิม ก็สามารถ เอาอันอื่นมาตกแต่งก็ได้ และ อย่างสุดท้ายนะคะ คืออันนี้ค่ะ อันนี้นะ เราใช้เป็นอันนี้ตกแต่งนะ เราใช้เป็น เลโก้ที่เป็นอย่างนี้นะ หรือคนอื่นก็อาจจะมีอย่างเรานะ แล้วก็ใช้เป็นสีอื่นก็ได้ หรือไม่มีนะ หรือไม่มีก็ใช้แบบเป็นดอกไม้อย่างเงี้ยใช้เป็นดอกไม้อย่างงี้หรือตกแต่งข้างๆแทน2อัน4อันนี้นะ โอเค อันนี้เราก็มา4อันนะคะ ติดตรงที่เราเว้นเอาไว้เลยนะ คนอื่นไม่มีก็ใช้เป็น อันอื่นที่เราสามารถตกแต่งได้นะ หรือว่าไม่ตกแต่งตรงนั้นก็ได้นะ แต่เราเห็นมันโบ๋ๆไง แล้วก็เอาวันนี้นะคะฟูกที่นอน แล้วก็ผ้าห่มนะ เรียบร้อยนะ ใส่หมอนก็ได้ ทีนี้ก็ได้เตียงเดี่ยวแล้วนะคะ นี่เรียบร้อย โอเค แล้วต่อมานะคะ ที่เราบอกว่าจะเป็นเตียง2ชั้นก็ถูกต้องค่ะ เตียง2ชั้นนะ ถ้าเกิดเป็นเตียง2ชั้นนะคะ ก็เอา2อันมาประกอบกันนะ ก็ต้องถอด อันนี้มันจะอยู่ข้างบนนะคะ แล้วแต่น้องๆเลยนะ แต่ว่า น้องๆหรือเพื่อนๆอย่างเงี้ย ที่ประกอบแบบเตียงแรกนะคะ คือเตียงเนี้ย ก็จะต้องอยู่ข้างล่างนะ อันนี้คือข้างบนนะคะ อันนี้จะต้องเป็นข้างบนเท่านั้น อันนี้ต้องข้างล่างเท่านั้น โอเค ตัวข้างล่างนะคะ ก็ถอด ดอกไม้ออกมาก่อนนะ ตัวข้างล่าง ตัวที่ใส่ข้างล่างอันนี้นะ แล้วก็ถอดอันนี้ออกมานะคะ เหลือไว้แค่นี้นะคะ เหลือไว้แค่เตียงเปล่าๆอย่างนี้นะ แล้วก็เอาอันนี้ค่ะ ตรงขาเนี้ย ที่เราบอกว่าให้อันนี้เหมือนกัน ก็เพราะว่าจะได้ติด2ชั้นนะคะ ก็เนี่ย เอาตรงขามันนะ เดี๋ยวเราขออนุญาตถอดก่อน เดี๋ยวเราไม่ค่อยถนัด ก็เอาติดไปนะคะ ติด ได้เลยนะ โอเค ติดเสร็จแล้วก็นี่เลยค่ะ ใส่ไปนะคะ ใส่นี่ไปที่นอน โอเค นี่เลยนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เตียง2ชั้นของเรานะ นี่ ถ้าใครไม่ค่อยชอบนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะ เราได้แค่นี้แหละ นี่นะ ก็จะต้อง อันนี้จะเป็นส่วนของเตียงข้างล่างนะ แต่ตัวเล็กตัวใหญ่นอนได้หมดนะ อันนี้นะคะ เห็นเป็นอะไรเหรอ บางคนถามว่า อันนี้คืออะไรอ่ะ ทำไมต้องเว้นไว้อย่างนี้ด้วย ใช้แบบเป็นอันอื่นได้ไหม ก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้ของเราทำเป็นบันไดขึ้นนะคะ ให้มันเหยียบๆตรงนี้ไปนะ แล้วก็ไปสู่เตียงข้างบนนะคะ ด้านหัวก็มีนะ นี่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เอา LPS ไปใส่แล้วนะ นี่ น้องใหม่นะคะ นี่เป็นตัวน้องใหม่นะ มาร์ตี้ ก็คือตัวที่จะมา test ก็คือนี่ค่ะ โมโม่ มาร์ตี้ กับเบอร์รี่นะ เบอร์รี่ เบอร์รี่ไม่สนใจใครเลย เบอร์รี่นอนอย่างเดียว ตกเตียงแล้วค่ะ เบอร์รี่ นี่นะคะ นี่นะคะ ตัวใหญ่ก็สามารถนอนข้างล่างได้นะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครไม่ชอบคลิปนี้ยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะ บ๊ายบาย